มื้อนี้มื้อนี้เฝ้าซับพี่น้อง โอ้ยแป้งออกเบิดเลย มาแป้งออกมากันหนาดำปื้อๆตัว แนวมันพี่น้องเพราะว่าเอาแป้งโอบหนาไว้ <laughs> สบายดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคน โอ้ยกินตาเพื่อนฮ้อนนี่ โอ้ยฮ้อนฮ้อนบ่ไหวข้าวคั่วกลางเว้นพี่น้อง มื้อนี้เผาสับเผาเฮือนเผางัวมื้อนี้ พอดีแท็กไปเก็บประกันภัยอยู่งานศพพี่น้อง ก็ไปแต่มื้อพุ่นแหละงานศพแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป ไป กินทานน้ำเพิ่นแล้วก็ไปเฮ็ดต้นน้ำเพิ่น ลูกสาวก็หามาหากนมาแต่โรงเรียน ขึ้นไปเอาน้ำก่อนจะมากิน เอาลงอู่พูเอาลงอู่พู
มันเปื้อน
ผัดมาม่าพี่น้องผัดมาม่าสามห่อใส่ผักบงพี่น้อง ในสวนเฮาแหละ ใส่ไข่สองหน่วยพี่น้อง สองแม่ลูกกินพี่น้องผัด มาม่าสามห่อ อันนี้ทอดปลาเค็งแต่มื้อเช้าพี่น้อง อาหารเที่ยงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกับลูกสาว พอดีแท็กบ่อยู่เที่ยงบ่อยู่เฮือนมื้อนี้เผาสับเผาเฮือนพี่น้อง เผาเฮือนเผางัว อยู่เที่ยงคนเดียวมื้อนี้ อยู่กับหมา ว่าเอาหมาเป็นเพื่อน เอาหมาเป็นหมู่บ่มีหมู่ก็ได้ แม่นบ่ซัน หึ บ่มีหมู่ก็เอาหมาเป็นหมู่ ใครก็มีหมู่มาหมาบ่พี่น้องอันนี้เป็นคำคมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ได้เดือดบ่ได้เว้า เดือดร้อนไผ มีหมาเป็นหมู่ใครก็มีหมู่มาหมา ในคำคม TikTok เพิ่น ผัดไปเฮ็ดได้ได้แต่มิก
หอยโปด
ฮู้จักอยู่มันโปดบ่คือไปเฮ็ดเปื้อนมือเจ้าของ เอิ้นปลาลุงกินข้าวนะ
ไปดีปลาลุงกินข้าวนำกันเด้อ
มามาพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน เริ่มฮ้อนแล้วเด้อ
เปรี้ยว
ถ้ามันฮ้อนเลยโลดเฮาสิจักซักผ้าห่มผ้าห้องพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันบ่ได้ใส่ตู้ซักผ้าแล้วมันซักบ่ได้ มันแดดมันฮ้อนโลดสิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้ข้าวก็สิเบิดกินเลย มันแดดไปเลยซะ เขาก็เริ่มสุกแล้วฝนมันยังเถ่งลงมา หากะเห็นหน้าแดดนี่ซักผ้าตะกี้นี่ก็ สบายดีท่านผู้ชม อยู่กับหมาบ่เอาหมาเป็นหมู่ว่าซั่น หึต้องเห็นตะแดงอยู่บ่
อืม
ลูกศิษย์กูกินหมดเลยเด้
อืม
คันบ่เอื้อยซื้อให้ใหม่ บ่เอื้อยคนสวยซื้อให้ใหม่อีก ผู้ใดบ่เอื้อยถึกเลขผู้ใด <laughs> อ๋อบักซั่นเนาะอาหารเที่ยงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโทรให้อันไอเล่ลงมาเอาหอย แล้วก็สิเก็บไปปล่อยนำบ่ทันไปปล่อยสิแบ่งให้ไอ้น้องครบก่อนให้ไปเฮาให้ไปเด้อสาวว่า เจต่วนเจดำสาวแพงเฮาก็ให้เนาะแล้วก็น้องสาวหลาสามนั่นพี่น้องแล้วก็ย่าเนาะหกครอบครัวเจ็ดครอบครัวทั้งเจ้าของหอยที่เสี่ยวซื้อหั่นแหละ
ครบแล้วบัด
อืมไอเล่บายบายไอเล่สิลงมาเอาแล้วก็สิไปปล่อยนำแซ่บบ่แซ่บแซ่บกว่าบ่มึงซื้อกินอยู่โรงเรียนผัดมาม่า
ก็มันมันเป็นแบบนี้เลย
ไม่เป็นไร
มันไปพามามีน้ำ
ผัดมาม่ามีน้ำ
อืม
ผัดมาม่าใส่สีมีน้ำแต่เถื่อ
เจ้าก็ไปหาแล้วติ
กินนั่นก็อิ่มข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยมาม่าสามห่ออืมถ้ามาไผกระโตนอันล่องน้ำนะ
ไว้เนาะ
ข้าวผัดใส่อันนะพี่น้องใบกะเพราใบโหระพาเบิด
ทำไมมันนั่นนะทำไมไปเด็ดดอกมันทำไมหัวมันเด็ดดอกไม่ออกมันสินั่นนะก็ยังนะ
ผักบงเก็บจังหวานอย่ามันเหี่ยว
แมวกับห้องอยู่เดี๋ยวมันเริ่มใหญ่มันก็คาดออกมาเลยนะ
แซ่บผัดใส่น้ำตาลรสดีน้ำมันหอยสอดฟ้าเขียวฟ้าสอดฟ้าเขียวกับสอดนี่ก่อนเลยสอดสอดดำๆซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว
พักมันมาก่อนนี่นะ
สันสันถือกล้องแม่ ผมแพ้พบกับเม้นอื่นๆพี่น้องเอ้ย พอบ่มีแดด อยากซักตากกับบ่มีแดดโอ้ยตกมาในหลายมื้อแล้ว อื้อหือ อร่อย อืม แซ่บ อย่าข้ามไส้ มันจะเคย เอาสั้นเอา
ถ้ามาข้ามหน้ากันหน่อยนี่คุณนะ
แล้วก็เอาแมวขึ้นลงมาวะ
อืม อืม
<laughs> นอนอยู่กองเตียง คือบ่ขึ้นมาล่ะ มันเย็น อาจจะกินตำกับบ่มีหมูกินน้ำพี่น้อง กินตำมันต้องกินซุ่ม ชัน จะขออีบ่ทำ
อืม
มาเฮียนไปเบิดบ่
อืม
ขายขายขาย มาวินไปบ่
ไป
ขายทุกคน
น้ำปั่นรถถีไป
ขายทุกคน
จากแล้ว
อ๋อ มาจากจังหวัดจักแหล้ มันซื้อรถถีใหม่บ่
อืม
โอ้ เลยเอาบ่แม่จะเอามาแปลงให้
อืม
อ่ะปั่นรถถีคือวิน
อืม
อยู่ที่มันอายบ่ บ่ไร อายฮีแม่ไปบ่ได้ขอข้าวไปกิน
ท่านเจ้าแบ่งให้พี่เจ้าคือบ่ให้เราออกจากห้อง
สิออกมาหยังออกมาเอาผัวบ่
แน่เอามาบ่อยากให้เราขี่รถกันนะ
ประหยัดน้ำมัน ย่างไปเพื่อทิพย์ต้องมาเปลืองน้ำมัน แม่หาเงินบ่ไหวแล้วเฮ็ดเหี้ยอะไรติ หาเงินบ่ไหวแล้ว มึงที่จนบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่านแต่ละมื้อ ทำมื้อเปิดตาก็บ่ได้มา ขอบอยากได้เงิน อยากให้มีอยู่มีกิน อยากให้คือบ้านคือเมืองเขา อดข้าวอดน้ำตากแดดตากฝน ลุยตม ยังบ่ทันจักคิดดอกลูก มันแต่อยากกินก็อยากเล่นนะ เห็นบ่อายกันนะ เขาจะว่าเอาเมียของจักไปหาเงิน แต่เขาโรงเรียนก็บอกเขา ห้องบ่จบ เอาเอาเมียซ้ำ ส่งไปเรียนสั่งก็บ่ไป ไปสามเดือนแล่นขึ้นมา เลี้ยงลูกก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาอะไรพี่น้องเอ้ย ผัวคือกันเนาะ <coughs> ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา อ่ะคือไม่ล่ะ โอ้โหนฝน อืม ลูกบอกฟังความลูกดูลูกมัน ลูกเป็นคนดีกับบุญพ่อแม่ บ่เห็นบ่แม่กะ ลูกมันขยันเพียร หาเงินหาคำเป็นคนดีของอีพ่ออีแม่ พอสิมีอยู่ไม่กินผัดตายปะซะ กี้ทุกข์ยากลำบาก อยากกินหยังก็อด อยากกินซี้นก็บ่ได้กิน อืมล้างด้วยหั่นเด้อ เบิ่งกล้องให้แม่ด้วย อยากกินเพอสักถ้วยยังยากเนาะ แล้วพอลูกมื่นตาอาปากได้เพราะว่า พากันตายปลาเบิด เบิ่งกล้องให้แม่ลูก
ได้ไหม
อืม กินแล้ว